I want you every day. I need you in my life.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง d u m นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นคุกกี้มะเดื่อนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก Cookie Run Kingdom นะครับ มีอัปเดตใหม่พรุ่งนี้นะครับ ก็คือจะเพิ่มคุกกี้ตัวใหม่มา 2 ตัวนะครับ คือคุกกี้เพชรอะไร เพชรลีป่ะเพชรลีกับคุกกี้มะเดื่อ คือคุกกี้มะเดื่อมีอยู่ในภาค Ovenbreak อยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะมารีวิวในภาคนี้นะครับ ซึ่ง skill ก็ในภาคเนี้ย ขณะมันจะเก็บไอเนี่ย อะไรเรียกว่าแต่ใช่ปะเก็บแต่ให้ครบแล้วก็พอใช้ skill เนี่ย ก็จะมีสีเขียวๆอ่ะก็ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ดูกัน อันนี้เก็บไปครบเก็บครบแล้วนะ เก็บจะครบแล้วอ่ะอันเดียวอันเดียว นี่นะครับ นี่มันจะมีสีเขียวแล้วเราก็เด้งขึ้นไป แล้วก็จะมีนกออกมาทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งที่จริงในภาคนี้มี skin ด้วยนะครับ แต่ว่าผมถอด skin เพื่อจะให้แบบ original สุดๆไง แต่ว่าถ้าอยู่ในภาค Kingdom เนี่ย มันจะเป็นในนี่นะครับ เป็นสาย support นะ คือมันจะเป็นแบบ debuff อะเป็นสาย debuff มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเกาะกระแสหน่อยนะครับมาเล่นแบบคุกกี้ตัวนี้ให้ดูหน่อย ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ย เป็นปีแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ย นี่นะครับ นี่ก็กระโดดทำสิ่งกีดขวางนะครับ ก็ในภาควิ่งอะ มันก็จะไม่เหมือนกับ Cookie Run Kingdom หรอกนะ คือ skill อ่ะ มันเป็นวิ่งไง นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงอ่ะ ก็ในภาค Kingdom ก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าในอนาคตมันมีเปิดโหมดระบบสัตว์เลี้ยงขึ้นมาคือ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ใน Cookie War ก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ใน Kingdom ก็น่าจะมีได้เหมือนกันแหละ เขาน่าทยอยเปิดนั่นแหละครับ คือถ้าเปิดทีเดียวมามันก็ไม่ลุ้นไง นะครับ สัตว์เลี้ยงของแต่ละตัวก็ดีทั้งนั้น ก็สวยทั้งนั้นน่ารักด้วย ก็ควรจะเอามาเนาะ น่าจะเอามา มันจะได้มีแบบ เซตที่หลากหลายขึ้นไง นี่มากระโดดกระโดด พรุ่งนี้อัปเดตก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่น Cookie Run Kingdom ใน YouTube ไง ก็อยากจะมารีวิวเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้เล่นให้ดู เพราะว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ไม่มี trick อะไรทั้งนั้นแหละ การเล่นอะคือแบบเล่นมั่วๆไปนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย ผ่าน ตายเลยครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ ตื่นเช้ามาครับ อัปเดตเกม Cookie Run Kingdom เลยครับ เข้าเกมไปเล่นเลยครับ ตัวใหม่มา 2 ตัวนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ